สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดต่อสิ
อ๋อวันนี้นะคะเราอยู่ที่ อ๋อนึกออกแล้วมาริออตค่ะ เราอยู่ที่โรงแรมมาริออตนะคะ
นี่บรรยากาศ
เนื่องจากว่าเราอ่ะมีกิจกรรมที่คิดค่ะ
มีพาสปอร์ตด้วย
หน้าแรกน้องสามารถเขียนชื่อได้ว่าพาสปอร์ตเนี้ยเป็นของน้องนะคะหนึ่งกิจกรรมถ้าทำสำเร็จจะได้รับสแตมป์เก็บสะสมครบ3สแตมป์แลกคุกกี้หรือไอศครีมฟรีได้ที่ Amber Kitchen
เดี๋ยวเราจะไปห้องกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่จอดรถเต็ม เขาให้จอดข้างหน้าเนี้ย ชื่อมีเค้กด้วยพี่ย่ามีเค้กแม่ด้วย
มาดูสิ
<laughs> Happy birthday แม่ด้วย นี่ไง 1.1 เมตรท่วมหัววีญ่า แล้วเดี๋ยวเราเป่าเค้กแม่กัน แรงๆเลย ถูแรงๆแบบฟึดเลยวิธีจุด
Happy birthday
Day to you
Day to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Day
โควิด social distancing เดี๋ยวโดนน้ำลายต้องพัดไป
โอเคต้องทัดค่ะ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะลูก เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ เมื่อกี้ติดอะไร อย่าดูสิ อย่าดูค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะเค้ก เอานี้ค่ะ โอ้ย
เอาแบบมานี่
ต้องไปล้างก่อนค่ะผมย่ายังกินไม่ได้
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนค่ะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวแม่ไปล้างแป๊บนึงค่ะลูกแป๊บนึงลูก
ก็ไม่เห็น
ย่าค่ะพ่อมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว โอ้ยสวยจังเลย พอดีเลย สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ
สันวันเกิด
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุข
ว้ายดูหน้าลูก ดูหน้าลูกก่อน ดูหน้าลูกก่อน
สุขสันต์วันเกิดครับ
ทำไมอะคะ ทำไมอะ
โอ๊ยหนูอยากได้แหวนมาก
ยังได้เลย
สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมั่งมีร่ำรวยเงินทอง
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ
โอเคครับ
น่ารักมาก ชุดว่ายน้ำใหม่ แม่ซื้อมาให้ใหม่
สายนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ไป มันก็อุ่นอยู่นะ
ก็ไม่ลึกนะพ่อเนี่ย
ลอดใต้พระพุ เว้ย
อะไรเลย
<laughs> ยังแรง ไม่ได้
พ่อไหนสไลเดอร์สีแดง
ที่พ่อเห็นข้างบนน่ะเดินขึ้นไปดูดิ40 กิโลพ่อเกินแล้ว ยับไปเลยมันมี2ขั้น เดี๋ยวพ่อไปลองล่าง <laughs> เลยเอา มันไม่มีน้ำ <laughs> โอ๊ย
โอ้
เจ็บไหม ตรงนี้ไงที่เป็นทะเลที่น้องย่าขี่ม้า ตอนอยู่ เคปนิทานี่ไงที่ม้ามาจอดเรือมาจอดตรงนี้แหละจำได้ไหมย่าเดี๋ยวเราแกล้งแม่กัน ห้องเรามันจะอยู่ข้างๆทางเดินนะ เดี๋ยวย่าไปเคาะประตูเดี๋ยวพ่อจะแอบส่องข้างในย่าไปเคาะประตูแล้วย่าวิ่งมานะ <laughs> ดูแม่ดูแม่แม่ไปเปิดแล้ว แม่ไปส่องแล้วแม่ไปส่อง <laughs> เคาะอีกรอบหนึ่งไป ไปเคาะอีกรอบหนึ่งนะ ไปส่อง ไงมาแล้วมาแล้ว แม่หาพี่ อ๋อเดี๋ยวไปเนี่ยแม่เดี๋ยวพ่อจะยืนตรงนี้นะไม่ใช่หรอ เดี๋ยวรอจ๊ะเอ๋
ตกใจหมดเลย เคาะห้องใช่ไหมเมื่อกี้
วีญ่าไงคะ
ไม่พ่อเป็นคนแนะนำแม่พ่อเป็นคนแนะนำ
หัวกันแกล้งอ่ะ
โอเคน้องวีญ่าทานอะไรคะเช้านี้ ปึ๊บ ก็ใส่ถ้วยเรา ใช่ใส่ถ้วยเราสิ
แล้วทำไมอะพ่อ
กันมันไหลไง ไป
เขาไม่ขี้อยู่นะ ตัวอยู่
นี่วีญ่าเอานี่ไหมซีเรียล ชอบกินเหรอคะ <laughs>
เป็นไงบ้าง เลี้ยวขวาไปเลย ฮะ บ่นเหรอ มีบ่นด้วย <laughs> ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
น้องย่าหาตัวนี้ขี่ฟรี
นั่นมันหมาไม่ใช่หมา
<laughs> หลับแล้วน่ะ รออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมีคนมาขี่ไปดีกว่า เสร็จแล้วใช่ไหม วันนี้เรามาดินเนอร์ใช่ไหมคะ
โอเค เราจะไปเลือกอาหารกันนะคะ
เนี่ยค่ะกุ้ง
ข้าวผัดก็ได้
หนูจะเอาเป็นแบบไหน
อะไรนะครับอ๋ออันนี้เป็นแพ็กเกจ lobster
อยากกิน
เป็น lobster อยากกิน lobster
หนูฝันตั้งนานแล้วนี่ว่าอยากกิน lobster
อ้าวซีฟู้ดทาวเวอร์น้องย่ามาแล้ว ทำไมอ่ะ หน้านี้คือ
จะกินกุ้งแม่ถ่ายก่อน
Happy birthday to you ย่าเซอร์ไพรส์แม่เหรอคะ
ใครเซอร์ไพรส์ จริงเหรอ จริงเหรอ
หนึ่ง สอง สาม แชะเฮ้ยแม่น้ำลาย โควิด
โอ้ย
กินคนเดียวให้หมดเลย
<laughs>
เอาเข้าไป
แม่กินขนมเค้กไม่ได้แม่กินเข้าไปแล้วมันแน่นตรงนี้
เพ้นแขนเหรอคะ
Yes.
เห็นแล้วเหรอคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะหนูจะไม่ไปอาบน้ำ
ได้ใส่ใหม่ด้วย อร่อยไหม โอเคน้องย่า จะกลับกันแล้วใช่ไหมคะ มันละลายแล้วเนี่ย กินช้า ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวีญ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย